สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมในเกม Grow a Garden นะ ไปดูกันเลย นี่ไงฟาร์ม อันนี้ฟาร์มของเราเนาะ นี่ไงฟาร์มเรา อันนี้ของเขา <laughs> อุ้ย อะไรเนี่ย ไม่อยากเข้าอ่ะ เฮ้ย อันนี้เราอยู่ที่ไหนปะเนี่ย เฮ้ย น่าเข้าจังวะเนี่ย น่าเข้าเลยอยากรู้ โห นางฟ้าตัวนี้ แมวหวยอะไร เจ้าแกเป็นใคร โห มีเห็ดด้วย เฮ้ย เมื่อกี้เห็น เราเห็นชื่อ เข้าไม่ได้เนาะ เข้าไม่ได้เลย โอ้ย อ่ะ กลับมาแล้วที่ตัวเอง ฮะ มีเจ้าตัว โอ้โห เราอยู่ที่นี่สุดเลย อันนี้เงินเราเนาะ อันนี้เงินเราเห็นชี้อยู่ไหม โอ้ยปวดหัว โอ้ my god
ซีเตรียมตัวอาบน้ำ
เย้
นอนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
โอเค อาจจะคลิปนี้ไม่รู้ว่าต้องรอให้แม่ แม่หนูขอเล่นนานๆได้ไหม เพราะว่าหนูถ่ายคลิปอยู่
งั้นก็อาบน้ำก่อน
เย้ ลบ
ถ่ายคลิปก่อน
โอเค อันนี้เราโอเค อันนี้มันคือต้นถั่วเนาะ ไปที่ร้าน เราอยู่หลังเลย อีเบคอนเอ้ย อู้ แตงโม กินให้หมดนั่นแหละ สุดจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ตรงนี้มีว่างเนาะ เออ จริงด้วย ตรงนี้มีว่าง พึ่งทำเลย เฮ้ย <laughs> น้อง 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 น้องจัง เอโอมากา โอ้ยทำไมมันแพงขนาดนั้น ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมันแพงอ่ะ นั้นซื้อไปเลยก็ได้ โอ้มอก อะไรอ่ะ ได้ได้ โอ้ของฉันแหละ ไงสร้างของเรา มันคืออะไรวะ นี่ เอาไปขายดีกว่าเงินเราน้อยแล้วเนี่ย เงินจะขายเราครับเนี่ย สวยนะ Strong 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 โอ้แพงอ่ะ นะคะขอไปเข้าก่อนนะ อิว พิมพ์ภาษาไทยเนาะ อะไรวะ อีไหน นั่นมันอะไร นี่คืออะไร ภาษาไทยเราอาจจะพิมพ์ช้า คือของเขาได้ ว่าทำไม เหมือนเป็นตัววิญญาณเลย น่าเอาเนาะ มีตรงนู้นด้วย ทำไมไม่เห็นตัวเลย เห็นแต่ใบหน้า โอ้อันนี้ยังไม่เปิด มันยังไม่เปิดเนาะ อ้ายไม่ต้องมา โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยนี่เราไม่เคยเจอเลย ผมคุยหน่อย นี่ก็ยังไม่เปิด ไม่สามารถคุยกับเขาได้ จะคุยยังไงเนี่ย ไม่สามารถคุยกับเขาได้ อันนี้ทางกลับเนาะ อันนี้ทางกลับ มันคือทางกลับ อุ้ย เห็ดเรา เห็ดแล้วนี่นะ เดี๋ยวไป นั่นแหละ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย มีแต่ โอ้โห ไหนบอกว่าตรงนั้นมันมีอ่ะ แต่มันหาย โอ้ ฉันก็เสียใจ นั้นก็จะให้เราจะปลูกอะไรก็ได้เนาะ เรามี หาเราอัดเที่ยวจะปลูก
เสร็จยัง
งั้นขอเอาสำหรับแค่นี้พอก่อนเนาะ เพราะว่าแม่เราให้อาบน้ำและคลิปอาจจะสั้นนะคะ ลาก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตอนนี้แหละ โอเคไหม โอเค กดไลค์ด้วยนะ